สวัสดีทุกท่านชาวยุทธนะครับทีนี้ก็ ห่างหายไปหลายคลิปนะครับ นี่ก็จะกลับมาใหม่ ในชุดมวยพื้นฐานแบบโบราณนะครับ แบบโบราณเลย สำคัญหมายถึงว่าคำว่าโบราณเนี่ยหรือฉวนถงเนี่ยก็คือสืบทอดกันต่อลงมาเป็นทอดๆหรือสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเนี่ย โดยมวยชุดนี้จะเป็นมวย ของ ชาวหุย หรือชาวมุสลิมของประเทศจีนนะครับ ชาวหุยนะครับ หรือชาวมุสลิมของประเทศจีน โดยมวยชุดนี้เรียกว่าฐานทุยนะครับ แต่เดิม มี 28 ท่าแรกเริ่มเลยมี 28 ท่า ตามภาษา มุสลิมโบราณนะครับตามอักขระภาษามุสลิมโบราณ 28 ตัวนะครับ เป็น 28 ท่า แต่พาต่อมาภายหลัง ย่นย่อเหลือ 10 ท่า นะครับ ย่นย่อเหลือ 10 ท่าสำคัญ ต่อมาภายหลังอีก เมื่อมันแพร่หลายมากขึ้น โดยได้มีการพัฒนาขึ้นโดยสมาคมจิงอู่นะครับ ของปรมาจารย์ฮั่วหยวนเจียนะครับ ท่าน สำนักจิงอู่นั่นเองนะครับ โดยภายหลังเนี่ยสมาคมจิงอู่ได้พัฒนามวยชุดนี้ แต่เดิมมี 10 เพิ่มอีก 2 เป็น 12 ท่า โดยเราก็เลยจะเรียกกันว่า ฐานถุยจิงอู่นะครับฐานถุยจิงอู่แต่ชุดนี้ในวันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ย เป็นท่า หลักสำคัญในฐานถุยนะครับ แต่เราจะนำเสนอเพียง 2 เส้นเท่านั้นนะครับ2เส้นเท่านั้นสำหรับผู้ที่สนใจในชุดนี้ก็สามารถตามฝึกได้นะครับ มาฝึกในภายหลังนะครับถ้าหมดโควิดแล้วคือสวนลุมกับสวนหลวงร.9แล้วก็ที่ยิมบางกระเจ้านะครับ <coughs> ก็ โดยเส้นนี้ ก็เป็นพื้นฐานถ้าใครฝึกฐานถุยได้ดีเนี่ย จะสามารถฝึกมวยชนิด ต่างๆได้มากมายเลย นะครับเพราะฐานถุยเนี่ยมีท่องท่าค่อนข้างจะเปิดกว้าง นะครับ แล้วยืดเหยียดนะครับ และยืดเหยียดนะครับ หรือมวยยาวฐานถุยที่บางคนเขาก็เรียกนะครับ <coughs> โดยฐานถุยเนี่ยคือถ้ารู้จักกันภาษาคือ เตะดีดหรือขาสปริงนะครับฐานถุยเนี่ยเตะดีด หรือขาสปริงนะครับ ก็มีอยู่ในจีบนกง พื้นฐานจีบนกงแรกๆในการเวลา warm up เตะขาเตะอะไรเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นเส้นมวยนะครับ เป็นเส้นพื้นฐานนำมาประกอบเป็นชุดมวยนะครับดูครับโดยเส้นแรกนะครับ วันนี้จะนำเสนอเพียง2เส้นนะครับ เส้นที่1นะครับ เดี๋ยวให้ซันทำเป็นท่าๆเดี๋ยวครับ ครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ ต้องดัดตรงนี้นะฮะ เพราะนี่ยืดเหยียดนะยืดเหยียดนะสายตาหมายถึงว่าอีเนียนมองไปอ๋อ ปึ๊บ นะฮะ ยืดนะยาวหมายถึงสั้นนะฮะ เหมือนสปริงนะครับปั๊บ นะครับ นี่เตะดีดนะฮะสังเกตนะเตะดีด แล้วต้องสามารถค้างไว้ได้นะครับ คนเพราะว่าเป็นการฝึกกำลังขาให้แข็งแรงนะครับ เวลาโดนเตะสกัดหรือโดนงัดโดนทุ่มอะไรก็จะยากนะฮะ นี่ครับต้องค้างไว้ให้ได้นะครับค้างให้ได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับไป ดูสิ ไป โซซื่อนะครับต่อไปจะหันกลับไปครับกลับไปนู้นนะครับโดยจะให้ไทซันเนี่ย ลำไปเลยนะครับ ไหมโซซื่อพอโซก็เก็บหมัดนะครับ นะฮะ โอเค ทักมา ท่านจะสังเกตได้นะครับ ตอนที่เขาเตะช่วงล่างเนี่ยนะฮะ ขาเขาใช่ไหมฮะ ตอนที่เขาฟาดหมัดนะครับปั๊บเขาจะหยุดนะฮะ ปั๊บแล้วเตะ นี่เห็นไหมขาสปริงนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วจะค้างเขาจะต้องค้างไว้ให้ได้อย่างนี้ ขาสปริงนะครับตามฐานถุยนะฮะหรือวิชาเตะดีดขาสปริงนะครับ ฟาดหมัดออกไปปั๊บนะ ปั๊บนะฮะตอนที่ฟาดหมัดออกไปปั๊บเตะ แล้วก็ค้างไว้ล็อกไว้ค้างไว้ให้ได้นะ อันนี้เป็นเตะต่ำนะครับต่อไปเส้นที่สอง จะเตะสูงขึ้นอีกนะครับมาดูครับ ฮะ อันนี้จะเป็นหมาปู้ชงเฉียนนะครับหมาปู้ชงเฉียนหมาปู้ก็คือท่าควบม้านะครับเห็นไหมฮะเปิดออกหัวเข่าต้องไม่ล้ำแล้วนั่งลงไปนั่งต่ำเลย ต้องนั่งให้ได้นะครับแล้วม้าเนี่ยต้องแข็งแรง นะฮะ ขยับเขยื้อนไม่ไหวผลักก็ต้องนะฮะ ผลักก็ต้องไม่ไปเลยเห็นไหมฮะเอาไว้ปึ๊บ เห็นไหมกงปู้ชงเฉียนก็คือ ง้างคันธนูชกตรงนะครับ ต่อไปครับ เห็นไหม ในตอนที่สองท่าสำคัญของตอนที่สองเนี่ย ต้องชกออกไปแล้วค้างให้ได้เตะดีดออกไปเตะดีดออกไปแล้วปุ๊บแล้วค้างแล้วค้างให้ได้นะฮะ โอเคค้างให้ได้อย่างนี้นะครับแล้วฝึก นะฮะ เป็นมวยที่ชุดฝึกพื้นฐานกำลังขาได้ดีมากนะครับ มา โซซื่อนะเดี๋ยวให้ท่านซันทำกลับไปเลยครับ โอเคครับ แล้วก็จบนะฮะ อันนี้ สำหรับในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เราจะนำเสนอให้ท่านได้เห็นว่า คำว่าขาสปริงหรือเตะดีดนะคือลักษณะยังไง แล้วทำไมถึงว่ามวยชุดนี้ถึงเป็นพื้นฐานแรก ๆ ที่ฝึกแล้วจะสามารถนำไปต่อยอดในการฝึกศิลปะขั้นสูงต่อๆไปอีกได้อย่างดี เพราะว่าฝึกการบังขาบิดเอว ยืดแขนหน้าอกเห็นไหมฮะ นะครับ <coughs> ก็วันนี้ เข้าใจนะครับฐานถุยคือเตะดีด เป็นมวยที่ มีรากฐานมาจากชาวหุยหรือชาวจีนมุสลิมนะครับ แต่เดิมมี 28 ท่า ต่อมาลดเหลือ 10 ท่า พอ ภายหลังอีกสมาคมจิงอูเพิ่มเติมอีก 2 ท่า เป็น 12 ท่านะครับ โดยเส้น 12 ท่านี้เราจะเรียกว่าฐานถุยจิงอูนะครับ วันนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มวยชุดนี้อ๋อหรือเปล่ามวยชุดนี้เนี่ย <coughs> ท่านอาจารย์เฉียนเป็นผู้ถ่ายทอดทิ้งไว้ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับประเทศจีนนะครับ ก็ท่านได้สอนได้ถ่ายทอดทิ้งไว้ให้เรานะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ สอบถามหรือว่ามาฝึกเพิ่มเติมเรียนได้ที่ทั้งสามที่นะครับ สวนลุมพินีลานตะวันยิ้ม สวนหลวงร9นะครับ และก็ ที่ยิมบางกระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ พอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี